สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับจาก เอ็ม เอช ดี Helmet ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหมวกกันน็อกให้ทุกท่านได้รู้จักกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Lucid นะครับ เป็นหมวกกันน็อกที่ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้กันอย่างต่อเนื่องหลายรุ่นต่อมาเลยนะครับ ผลิตครั้งแรกนะครับ และจำหน่ายในปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นสินค้า Motor Closet แท้นะครับ รหัส เก้าแปดสามเก้าศูนย์ สิบหก วี เอ็ม ครับ นะครับ หมวกใบนี้นะครับ ใช้วัสดุพิเศษ Exclusive fiberglass and Spectra fiber ส่งผลให้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นทั่วไปนะครับ สำหรับหมวกใบนี้ครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะกับหัวคนไทยนะครับ คือใส่แล้วจะค่อนข้างสบาย เนื่องจากหมวกหัวคนไทยเนี่ยมันจะไม่เหมือนหัวของฝรั่งก็คือฝรั่งจะหัวออกทุย แต่แก่คนไทยนะครับ หัวมันจะออกข้าง ซึ่งทรงของหมวกใบนี้จะค่อนข้าง support กับหัวคนไทย ใส่แล้วสบายครับ น่าน่าสนใจ หมวกนะครับ ไม่ว่าจะมีลูกเล่นเยอะหรือดีขนาดไหน แต่ถ้าใส่ไม่สบายแล้วก็เท่านั้นนะครับ ต้องเน้นที่ใส่สบายเป็นหลักนะครับ เชิญครับ หมวกนะครับ พื้นฐานนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็คือจะเรียบง่ายมากนะครับ ไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีเพียงตัวอักษร Harley-Davidson ข้างๆ เท่านั้นนะครับ ตัวหมวกนะครับ มี Sun Shield ครับ เลื่อนใช้งานได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเก็บได้ ซึ่งสะดวกมากๆครับ ตัวหมวกนะครับ มี Ear Pocket นะครับ นอกจากจะช่วยให้ใส่แล้วเกิดความกระชับนะครับ ก็ยังสามารถใช้เกาะตัวลำโพงบลูทูธได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าออกมามาได้ครบเครื่องทีเดียว หมวกไม่มีลวดลายเลยนะครับ ทั้งใบเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นตาดอทนะครับ ก็คือเป็นลักษณะงานเพ้นท์ลงไปครับ ด้านข้างก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษร Harley-Davidson ครับ ด้านในนะครับ Liner สอดถอดซักได้นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุพิเศษนะครับ ดูดซับเหงื่อได้ดีครับ แห้งเร็วครับผม แน่นอนครับ เนื่องจากเป็นวัสดุพิเศษนะครับ น้ำหนักเบา ก็จะมีคำว่า Ultra Light อยู่ด้านหลังครับผม ครับ จบไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับหมวกกันน็อก รุ่น Lucid นะครับ ก็โอกาสต่อไปก็จะมานำเสนอรุ่นอื่นๆครับผม สวัสดีครับ